สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้นะคะมาพบกับช่องของเราอีกแล้ว ก็เห็นสกุชี่5ชิ้นนี้นะคะ ก็คือเราจะมาทำ5อันดับสกุชี่ที่ slow ขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งตู้เย็นนะคะ ก็เราจะให้เพื่อนๆคอมเมนต์นะคะว่าอันไหนนะคือแบบเรียงอันดับมานะคะ ก็ถ้าทายถูกก็ดีไป ถ้าทายไม่ถูกก็แล้วกันนะคะ ก็นะคะ แขกรับเชิญก็คือปั๊บไอ
และผมครับผมเป็นคน
นี่นะคะเพื่อนเรียงมานะคะ วิธีการเรียนนะคะก็คือแบบอันที่สมมุตินะคะว่าพีทอะมัน slow เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวสมมติว่า bed draw มัน slow อยู่แล้วมากๆ แล้วพอปีดแล้วคือแบบรู้สึกว่า slow กว่าเดิมใช่ไหมคะก็คืออันดับที่หนึ่งคือแบบ slow กว่าเดิมเยอะมากนะคะ ก็จะไว้อันดับหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่ามัน slow อยู่แล้วแล้วมันแบบ มัน slow อยู่แล้วใช่ไหมคือแบบมันก็ slow มากๆอยู่แล้ว พอมัน slow ขึ้นอีกเราก็จะแบบ คือมัน slow ขึ้นอีกใช่ไหม แต่เราจับไม่ค่อยได้นะคะว่ามัน
ถ่ายไหมปะ
slow กว่าเดิมเราก็เลยไว้อันดับสุดท้ายนะคะอย่าลืมไปเรียงมานะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันเลย และมันก็คือเพชรยักษ์ไอ้บลูมันเก่านะคะ คือตำหนิแหบ แพรไหมทำ
และไม่รู้ใครทำครับ
แพรไหมมันเป็นคนทำจริงๆเมื่อกี้แพรไหมมาบอกเรานะคะ
เอาจริงเหรอ
ว่าแพรไหมทำ นี่นะ
หนีหนี
นี่นะคะ มันก็ slow ขึ้นอยู่นะ
นั่นแหละ นั่นนะอย่ากวนดิ
อันดับ 4 ค่ะ อันดับที่ 4 นะคะก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ Hello Kitty นะคะของ 2016 เป็นรุ่นคริสต์มาสนะคะ ถ้าพูดอะไรต้องขออภัยนะคะ เพราะเรารีบนะเมื่อกี้มีคนมารบกวน
ใครเห็นพี่เชียร์ไหม
นี่นะ มันก็ slow ขึ้นอยู่นะ
ดูดีๆของพ่อหนูนะดูดี
ต่อไปอันดับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเบสดอนะคะ คือเราตกใจมากที่มันมาได้ยังไง นี่นะ คือแบบรอยเนี้ยมันมาได้ยังไงตอน
ไม่รู้รอยเล็บใครครับ
ที่เราไปเดินเล่นกับเพื่อนนะ แล้วพอกลับมาก็เป็นอย่างนี้เลย
เราไปเดินบอกยังว่าเราอยู่บนดอยอินทนนท์อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ เราอยู่บนดอยอินทนนท์นะ นี่นะอันดับ3มัน slow ขึ้นมือสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ ในคลิปที่เรารีวิวไปนะคะเพราะรีวิวไปแล้วนะ
แต่ว่ามีตัวหนึ่ง
ไปย้อนดูได้นะและอันดับที่2นะคะก็จะเป็น
ปิด
เดนนี่นะคะแทงเกอร์เจนะ คือแบบมัน slow ก็เห็นได้ชัดมากนะคะ แต่ยังไม่สิ้นสุดนะ คือแบบ <gasps> คือมันไม่ slow ขนาดนี้สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ คือมันยังเรายังไม่ได้รีวิวนะ แต่ว่าเหมือนเราน่าจะเคยเอาลงคลิปไปแล้วเอ้ย คือเรารีวิวไปแล้วนะคะ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ คือมันไม่ slow ขนาดนี้
ขนาดนี้ไม่เคยสโลมาก่อนนะครับ
คือจริงๆมัน slow กว่านี้คือมันอุ่นละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่1กันเลย Snowy นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะสามารถไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ ได้ที่
ไม่ได้
รับคำท้าจากพิตตี้นะคะ เพราะเราเอาลงไปนะ
เอาไปตี
เอาลงไปนะ ไม่ใช่เอาลง นี่นะคะก็จะเป็นดูนะ1 2 3 สโลแกน
สโลไหมครับ เอาสโลไหมครับ
ไม่ได้เชื่อคือมันไม่ slow ขนาดนี้นะคะ คือเราขึ้นมาบนดอยปุ๊บมันก็เป็นเลยอะ
ไม่ใช่ปุ๊บหรอกครับ แต่ว่าเราขึ้นมาเนาะเราไปเดินเล่นกลับมามันสโลอย่างนี้มากเลยครับ แล้วจะพาดู
บ๊ายบาย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
ซับตะไคร้ด้วยนะครับ
แชบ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 บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ดูกันเยอะๆนะ ฝากกดไลค์ด้วย
ไม่เห็นหน้าพี่งานเลย
ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่กูไม่